สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถที่เน้นใช้งานไม่เน้นโชว์นะคะทุกท่าน คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ Honda City Type Z รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง ช่วงล่างเดิมแน่นๆ ขับนุ่มๆค่ะ เลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆ เงียบๆ นิ่มนวลค่ะ อัตราการเร่งดีไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ เข้านิ่มทุกเกียร์นะคะ พวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงครบทุกบานนะคะ ฟิล์มสวยไม่พองไม่ลายค่ะ มองข้างเป็นไฟฟ้า ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นฉ่ำค่ะ มีช่องแอร์ที่สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกหักเลยค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะทุกท่าน เรือนไมล์สวยทำงานครบค่ะ ผ้าหลังคาขาวสะอาดไม่เลอะไม่เปื้อะไม่เปื้อนนะคะ ภายนอกมีสีซีดบ้าง ตามกาลเวลา มีลักยิ้มเล็กหน่อย รวมๆแล้วสีด้านนอกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้แบบเดิมๆนะคะ เอาไปใช้งานกันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจไปทดลองขับก่อนได้นะคะ จบๆที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ถ้าไม่เป็นอย่างที่บรรยายนะคะ ยินดีแก้ไขให้ไม่คิดเพิ่ม ทางด้านเจ้าของได้แจ้งรายละเอียดไว้ดังนี้เลยนะคะทุกท่าน พิกัดดูรถได้ที่ร้านเจส้มก๋วยเตี๋ยวไก่ สี่แยกโคนมวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้วค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงโทรตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติม หรือต้องการเข้าไปชมรถนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำรถสวยสภาพดีให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ.